อาจารย์มาจับไพ่ความรักของคนวันเสาร์จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะคะ ในวันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 28 มกราคมไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะไพ่ The Moon ไพ่ใบที่ 2 3ถ้วยเฉลิมฉลองไพ่ใบที่ 3 The Lover ไพ่ใบที่ 4 7 ดาบไพ่ใบที่ 5 1 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไพ่ของคนวันเสาร์เป็นไพ่ดีนะไม่ใช่ไพ่ไม่ดี ใครเคยผิดหวังในความรักมาก่อนไหมคะ The Moon นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอพบรักหรือว่าพบคนที่เรียกว่ามาจีบมารักใครชอบพอแต่อย่างนี้ยังไม่ขึ้นสถานะเป็นแฟน แต่พอเป็น The Lover เนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะจีบเราเป็นแฟนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์ถือว่าโชคดีจะเจอคนที่เรียกว่ารักใคร่หรือว่ามาเจอมาชอบพอเรานั่นแหละอาจจะเจอจากการไป meeting กันนะคะไปทานข้าวกับเพื่อนหรือไปอะไรเป็นหมู่คณะแล้วก็ไปเจอกันคือพูดง่ายๆว่าอาจจะเพื่อนแนะนำมา แต่ว่าไพ่ของเจ็ดดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่น่ากลัวนิดนึงเนื่องจากว่าเจ็ดดาบเป็นไพ่ของการแอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าดูดีๆนะคะ คนที่มาพูดคุยกับเราโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยต้องดูว่าผู้ชายที่มาชายหนุ่มมาพูดคุยกับเราเนี่ยเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะมีเจ้าของและแอบมาพูดคุยกับเรา อันนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนแนะนำใครแนะนำก็ถือว่าไว้ใจได้นะคะแต่ถ้าไปเจอกับคนอื่นที่ไปเจอกันโดยบางคนไปเจอทาง Facebook ไปเจอทางที่ไหนเนี่ยนะคะต้องดูให้ดีๆนะบางทีไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วแล้วมาพูดคุยกับเรานะคะไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญทองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเจอเราเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะเพราะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญทองเป็นไพ่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะมีประกอบผสมกันไปแล้วกัน คือพูดง่ายว่าถ้าโชคดีก็จะเจอชายหนุ่มที่เป็นโสดเต็มตัวแล้วก็ฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานดีมาจีบนะคะสำหรับคนที่เคยผิดหวังมาก่อน หรือว่าชายหนุ่มก็ตามนะคะ ไปคุยกับสาวๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าสาวๆเองเนี่ยเขาจะมีแฟนหรือว่ามีคู่รักคนรักคู่ครองหรือเปล่าบางคนเนาะนะคะผู้หญิงบางคนมีแฟนแต่ว่าพอไปกับเพื่อนสนุกสนานเฮฮาก็นึกว่าเขาเป็นสาวโสดแต่จริงที่ไหนได้เขามีแฟนมาแล้วนะคะ ระวังผิดหวังนะคะ แต่ไพ่ใบสรุปเป็นไพ่ดีหนึ่งเหรียญทองมีเกณฑ์ที่จะเรียกว่ามาพบปะพูดคุยกันนะคะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนสถานะจากจะมาจีบกลายมาเป็นเพื่อนกันก็ได้ แต่ถือว่าไพ่สรุปเป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเท่าที่ดูเนี่ยเราก็มองในแง่ดีเนาะว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเจอไปในเรื่องของคนดีมากกว่านะคะยังไงก็ขอให้คุณวันเสาร์สมหวังในความรักนะคะ